สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของเป่านะคะ วันนี้เป่าก็จะมาพูดสิ่งที่มีสาระมากที่สุดก็คือเรื่องการฝึกงานค่ะ ก็คือจริงๆเพิ่ง ฝึกจบเมื่ออาทิตย์นี้เลยค่ะ แล้วก็มาเล่าให้ทุกคนฟังก่อนอื่นก็ต้องขอแนะนำตัวก่อนนะคะ ชื่อเป่าค่ะ ตอนนี้อยู่กำลังขึ้นปี 4 นะคะ ที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ คณะศิลปศาสตร์ เอกการสื่อสารภาษาอังกฤษเชิงธุรกิจค่ะ แล้วตอนช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมา 2 เดือนนะคะ เป่าก็ได้มีโอกาสฝึกงานที่ LINE MAN Wongnai ค่ะ โดยเข้าร่วมโครงการ LINE MAN Wongnai Junior นี่เลยค่ะ ตามเสื้อนี้เลย วันนี้เป่าก็เลยจะมาเล่าถึงขั้นตอนการสมัครตำแหน่งแล้วก็หน้าที่ที่เป่าได้ทำนะคะ แล้วก็สิ่งที่เป่าได้จากการฝึกงานในครั้งนี้ค่ะ จะเป็นยังไงก็ไปดูกันเลย ก็คือขั้นแรกนะคะทุกคนก็คือคณะของเราอ่ะมันบังคับให้ฝึกงานใช่ไหมทีนี้เราก็เลยเริ่มเตรียมตัวหาแบบที่ฝึกงานตั้งแต่เดือนประมาณพฤศจิกาของปีที่แล้ว น่าจะก่อนหน้านั้นอีกจริงๆแล้วอะแล้วแบบเราก็สมัครมาเรื่อยๆจนแบบLINE MAN เนี่ยเปิดรับแบบช้ามากก็คือเปิดเมื่อเดือน4เดือน5อะไรเงี้ยซึ่งมันก็แบบใกล้ถึงช่วงเวลาฝึกงานแล้วใช่ปะแต่ว่าตอนนั้นน่ะจริงๆเป่าก็แบบมีได้ที่ฝึกงานบ้างไม่ได้บ้างอะไรเงี้ยแต่ก็เหมือนยังไม่ได้ถูกใจขนาดนั้นเราก็เลยโอเคสมัคร LINE MAN ไปแล้วแล้วก็แบบพอสมัครเสร็จอะเขาก็จะส่งอีเมลมาให้ทำข้อสอบนะคะก็จะมีข้อสอบเป็น choice แล้วก็ข้อสอบข้อเขียนนะคะอันนี้จะเป็นในโครงการของLINE MAN Wongnai Junior นะจริงๆแบบ LINE MAN อะเปิดรับสมัครนักศึกษาฝึกงานตลอดทั้งปีเลยแต่ว่าโครงการ Junior ก็คือจะเป็นโครงการที่จัดขึ้นมาเฉพาะ intern แบบโดยเฉพาะแบบมีหลายตำแหน่งในบริษัทมากๆรวมๆแล้วก็ประมาณแบบ 60-70 คนได้ในแบบที่เข้าร่วมโครงการนี้นะคะก็พอเขาส่ง อีเมลมาให้เราทำเนี่ยเขาก็จะมีระยะเวลาให้แบบสัก 2-3 วันอะไรเงี้ยมั้งถ้าจำไม่ผิดก็คือแบบว่าจะมีเหมือนเป็น ข้อ choice เนี่ยจะเป็นแบบ เหมือนปัญหาชาวที่แบบทั่วไปมีคิดเลขมีแบบภาษาอังกฤษหรืออะไรเงี้ยนะมันก็แบบไม่ได้ยากมากคือจริงๆอะเป่าไม่ได้เตรียมตัวเลยด้วยซ้ำเพราะว่าที่แรกคิดว่าเขาอะไม่รับปี3คิดเข้าใจผิดว่าเขาอะจะรับแค่แบบปี4ก็เลยแค่แบบว่าจะลองเข้าไปดูเตรียมตัวไว้เผื่อแบบจะมาสมัครอีกทีตอนจบปี4อะไรอย่างงี้ใช่ไหมแต่แบบพอเข้าไปก็เลยแบบลองทำดูมันก็แบบไม่ได้ยากมากเสร็จทีนี้ก็จะมีอีกชุดหนึ่งซึ่งอันเนี้ยมันจะแล้วแต่ตำแหน่งว่าแบบ จะมีตำแหน่งไหนที่แบบได้สอบข้อเขียนบ้าง คือบางตำแหน่งก็ไม่จำเป็นต้องสอบข้อเขียนอะไรอย่างงี้ใช่ไหม ของเป๋าอะก็คือต้องสอบข้อเขียนด้วย ซึ่งข้อเขียนอะก็จะมี 3 ข้อเป็นแบบภาษาไทยหมดเลย แล้วก็แบบให้โจทย์เรามาถามแบบ customer journey ถามแบบแคมเปญให้คิดแคมเปญขึ้นมาอะไรเงี้ย คือตอนนั้นอะก็เข้าไปแบบตั้งใจจะดูแบบดูแนวทางเฉยๆอะไรเงี้ย ไม่ได้ตั้งใจที่จะแบบต้องติดนะอะไรอย่างเงี้ยใช่เปล่า เราก็เลยแบบ เออไหนๆก็เข้ามาแล้วก็เลยแบบพิมพ์ๆไปสักหน่อย ก็คือแบบเหมือนก็คิดได้พอดีแล้วก็เลยแบบพิมพ์ไปเขาให้เวลาแบบทำ3ข้อประมาณ50นาทีนะทุกคน แล้วแบบ เออพอทำเสร็จอะเราก็แบบส่งไปเรียบร้อยเราก็รอเขา ประกาศผลคือเขาอะจะโทรมาก่อนว่าแบบโอเคเรา ผ่านข้อเขียนนะแล้วต่อมาเราก็จะได้ทำการสัมภาษณ์ต่อ ก็คือ เขาก็โทรมาบอกว่าแบบโอเคเราจะได้คิววันนี้นะโอเคเราก็ตกลงพอถึงวันสัมภาษณ์ใช่ไหมทุกคนเป่าก็แบบไม่ได้เตรียมอะไรขนาดนั้นอีกแล้วอะคือแบบเป่าอะสัมภาษณ์มาค่อนข้างแบบเยอะมากนิดหนึ่งอะไรอย่างงี้ใช่เปล่าเออก็เลยแบบ แล้วตอนนั้นน่ะคือจริงๆอะได้ที่ฝึกงานแล้วด้วยแต่ว่าเออก็แบบในไหนๆก็ผ่านมาแล้วก็แบบทำต่อไปใช่เปล่าเผื่อแบบมันจะได้อะไรเงี้ยคือแล้วพอถึงวันสัมภาษณ์อะก็มีพี่คนหนึ่งมาแบบสัมภาษณ์เราจริงๆพอเข้ามาแล้วเขาเป็นแบบ manager ทีมเรานั่นแหละเขาก็แบบว่า ถาม ก็มีแบบดูจากการที่เราส่ง resume ไปนะแบบเขาก็ดูว่าแบบเออเราเคยทำกิจกรรมอะไรมาบ้างอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มีถามแบบเหมือนเขาก็มีโจทย์มาให้ เป็นแคมเปญอะไรอย่างเงี้ยว่าแบบเราจะจัดกิจกรรมอะไรยังไง สำหรับแก้ปัญหาตรงนี้อะไรอย่างงี้ใช่เปล่าทุกคนแล้วก็แบบเหมือนพี่เขาอะต้องเรารู้สึกเองว่าพี่เขาอะมองหาคนที่แบบมี passion แล้วแบบ ยังไงอะแบบสนใจในร้านอาหารจริงๆอะไรเงี้ยเพราะว่าตอนนั้นน่ะเราแบบ เราบอกเขาแบบเออเราทำ project ที่มหาลัยก็แบบเกี่ยวกับร้านอาหารเกี่ยวกับดิลิเวอรีเหมือนกันอะไรเงี้ยเขาก็เลยอยากให้เรา prove ว่าแบบเออเราสนใจร้านอาหารแบบจริงแค่ไหนอะไรเงี้ยเออเป่าก็แบบเออบอกไปอะไรงี้ใช่ไหมแล้วเขาก็เหมือนสนใจที่เราอะทำกิจกรรมเยอะเราแบบเออดูมีแบบ potential ที่จะทำงานหนักได้ซึ่งพอเข้ามางานมันหนักจริงๆทุกคน เออนั่นแหละแล้วพอผ่านไปแบบไม่กี่วันน่ะ ประมาณ5วันได้มั้งเออเขาก็แบบ LINE MAN อะก็จะส่งอีเมลมาแจ้งเราว่าแบบเราจะได้หรือเราจะไม่ได้อะไรเงี้ยเออพอเป่าแบบถึงวันนั้นน่ะคือเป่าอะก็ลืมไปแล้วด้วยซ้ำแต่แบบก็เหมือนมีเพื่อนอะไรเงี้ยถามใช่ไหมก็เลยเออเข้าไปดูแต่ก็ยังไม่ได้ส่งมาอะเขาจะส่งมาตอนเย็น5โมงอะไรประมาณนี้แล้วพอได้รับอีเมลอะ ก็คือพยายามมองหาแต่คำว่าแบบเสียใจด้วยขอแสดงความเสียใจเพราะเราไม่ได้คาดหวังจริงๆว่าเราจะได้เพราะว่าตอนสัมภาษณ์อะ แบบว่า รู้สึกว่าสิ่งที่เราตอบไปอะ เออเขาแบบเข้าใจหรือเปล่าก็ไม่รู้คือแบบตอนนั้นเป่ารู้สึกว่าแบบเออพี่ manager งงสิ่งที่เป่าตอบก็เลยแบบ สัมภาษณ์เสร็จก็บอกทุกคนว่าไม่ได้แล้วแบบดูก็รู้ว่าไม่ได้แล้วแต่แบบพอถึงวันประกาศผลจริงๆก็คือเป่าได้นะคะมันก็แบบ congratulation นู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยเนาะแล้วก็พอตอนนั้นน่ะมันก็ใกล้ที่จะเริ่มฝึกงานแล้วทีนี้เขาก็จะส่งเมลมานั่นแหละว่าแบบเออเราต้องทำอะไรต่อไปซึ่งปีนี้ก็เป็นการฝึกออนไลน์นะคะทุกคนแบบฝึกที่บ้าน work from home ตลอดทั้ง2เดือนจะมี2ครั้งเท่านั้นที่เราได้เข้าบริษัทก็คือ ครั้งแรกวันแรกเลยคือเข้าไปเอาคอมพิวเตอร์ที่บริษัทนะคะมาใช้ก็คือห้ามใช้คอมของตัวเองแล้วก็ครั้งที่2ก็คือเอาคอมไปคืนทุกคนก็คือได้เข้าอยู่2ครั้งเลยแบบเสียใจมากค่ะต่อไปก็มาพูดถึงตำแหน่งที่เป่าสมัครเข้ามานะคะก็คือทีแรกเขาจะให้เลือก3ตำแหน่งใช่ไหมแต่ว่าเป่าได้ตำแหน่งอันแรกเลยที่เลือกมาก็คือ Marketing Communication Restaurant Community แล้วก็ Restaurant Business คือชื่อยาวมากทุกคนแบบ จนเป่าจบอะเป่ายังจำแบบเพิ่งจะมาจำได้ตอนจบเองว่าชื่อตำแหน่งเราจริงๆแล้วคืออะไร คือตำแหน่งเนี้ยก็คือส่วนมากนะจะดูในส่วนของร้านอาหารเป็นหลักเลยแล้ว เป็นตำแหน่ง communication ก็แน่นอนว่าจะต้องใช้ skill การสื่อสารเยอะมากแล้วเราอะอยู่บ้านใช่ปะเราก็ต้องแบบโทรศัพท์ทุกวันทุกอาทิตย์เหมือนเป็น routine ที่จะต้องโทรหาลูกค้าแบบหา feedback หรือว่าแบบต้องเชิญชวนลูกค้าแสดงความยินดีแบบทุกอย่างอะทุกคนแบบเราต้องติดต่อสื่อสารกับลูกค้าหมดเลยนั่นแหละก็เลยต้องใช้ skill ด้านนี้เป็นพิเศษแล้วก็รู้สึกว่าแบบก็สนุกดีอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแล้วก็เราจะมีดูแลแบบเพจ Facebook Group อะไรเงี้ยของร้านอาหารด้วยแล้วก็จริงๆอะของเราอะถ้าไม่ติดโควิดมันก็จะได้แบบไปอีเวนต์ไปจัดบูธนู่นนี่นั่นใช่เปล่าแต่ก็แบบเป็นที่น่าเสียดายที่แบบ <sighs> ต้อง work from home ก็เลยแบบไม่ได้ทำอะไรที่แบบ on site ต่อมาเราก็จะมาพูดถึง culture ของบริษัทนะ คือมันเป็นสิ่งที่เราต้องปรับตัวเยอะมากช่วงแรกคือเราเครียดมากเพราะว่าที่นี่ทำงานเร็วมากแบบคือหรือว่ามันเป็นเพราะว่าเราอะอยู่ในทีมแบบ marketing ด้วยมันเลยต้องแบบ ทุกอย่างมันแบบเกิดขึ้นตลอดเวลาถูกเปล่าแบบเวลามีประกาศจากรัฐบาลหรืออะไรออกมาอย่างเงี้ยคือมันกระทบกับเราแล้วเราจำเป็นที่จะต้องสื่อสารออกไปให้ร้านอาหารอะรู้เร็วที่สุดใช่เปล่าเออมันก็เลยแบบ เหมือนประกาศออกมาตอนนี้มันก็ต้องทำเลยทำเลยแบบเออมันก็เลยค่อนข้างเร็วแล้วแบบทีแรกเราก็แบบไม่ชินมากแต่สุดท้ายเราก็ปรับตัวได้ เออมันก็เลยทำให้เราอะกลายเป็นคนที่แบบทำงานเร็วขึ้นมากมากจริงๆ แล้วก็รู้สึกว่าแบบ พูดถึงในทีมเราแล้วกันแบบ B2B Marketing ใช่เปล่าคืองานค่อนข้างที่จะหนักแบบคือ intern อะก็หนักแล้วใช่เปล่าแต่ว่าพนักงานประจำเขาอะคือหนักมากทุกคนแบบ คือจะพูดยังไงมัน <chuckles> หนักจริง แบบเราเห็นว่าพี่เขาทำงานอะไรเงี้ยเรารู้เลยว่ามันหนักมากแต่ว่าคือทุกคนที่นี่อะ nice มากแบบรุ่นพี่ manager ทุกคนจริงๆเราไม่เคยเจอคนที่แบบ toxic ในบริษัทนี้เลย ทุกคนแบบ willing ที่จะช่วยทุกอย่างแบบขณะที่เขายุ่งมากๆอะเขาก็ยังมาแบบช่วยสอนงานช่วยแบบ ให้งานทำนู่นทำนี่แบบช่วยเราทุกอย่างเราแบบเครียดเขาก็แบบให้กำลังใจต่างๆคือเป็นเพราะว่าที่บริษัทเนี้ยทุกคนแบบอันนี้ที่เราได้ยินจากวันแรกนะก็คือเขาบอกว่า เป็นคืออายุเฉลี่ยของพนักงานที่บริษัทเนี่ยคือจะประมาณแค่แบบ23อะไรอย่างงี้เองอะแล้วก็แบบมีอีกขั้นหนึ่งก็คือ28คือแบบ มันอาจจะเป็นด้วยวัยที่ใกล้เคียงกับแบบนักศึกษาฝึกงานด้วยมันเลยที่จะแบบเข้าใจกันทุกอย่างอะแบบก็เกือบทุกอย่างอะคือเขาเข้าใจเราแบบ เยอะมากอะว่าแบบเราแบบเข้ามาฝึกงานเราแบบยังทำอะไรไม่เป็นนะก็ต้องคอยสอนหรือแบบอะไรอย่างเงี้ยแบบผิดก็คือไม่เคยว่าเลยมีแต่จะแบบโดน spoil ด้วยซ้ำทุกคนคือแบบดีมากๆแล้วอีกอย่างก็คือเพื่อนฝึกงานดีมากดีมากจริงๆแบบคือเราอะเข้ามาเราก็เจอเพื่อนคนหนึ่งที่แบบอยู่ทีมเดียวกับเราใช่ไหมเป็นทีมแบบ offline event อะไรอย่างเงี้ยเราก็แบบได้สนิทกับคนนั้นแล้วทีนี้ก็แบบยังจะเจอเพื่อนคนอื่นๆในทีมแบบ marketing อีกอะไรเงี้ยซึ่งทุกคนน่ะดีมากแล้วทุกคนก็แบบเหมือนแบบสนิทกันได้เร็วอะแบบเหมือนทุกคนน่ะจะเป็นแบบ type คล้ายๆเดียวกันหมดเลยแต่ก็แบบน่าเสียดายที่เรา work from home ถึงเราจะแบบได้คุยกันแค่แบบไม่กี่วันอะแบบคุยผ่านแชทอะไรเงี้ยยังรู้สึกสนิทกันเลยซึ่งแบบถ้าได้ไปทำงานจริงๆที่บริษัทอะมันก็คงจะแบบดีแบบมากๆอย่างงี้ใช่เปล่าสุดท้ายเนี้ยเราก็เลยแบบอยากจะแนะนำทุกคนจริงๆว่าแบบ ควรมาฝึกที่บริษัทนี้อะแบบถ้ามีโอกาสอะอยากให้ลองสมัครมาหรือแบบอยากจะเรียนรู้อะไรเกี่ยวกับ Food Delivery Industry ที่แบบ ที่มันกำลังบูมอยู่ช่วงเนี้ยทุกคนแบบเราอยากให้ทุกคนอะมาลองแบบสัมผัสแล้วก็แบบศึกษางานด้านนี้ดูหรือว่าจริงๆถ้าอยากได้ประสบการณ์หรืออยากได้สังคมอยากได้ culture ที่แบบเป็นบริษัทแบบ generation เดียวเดียวกับเราอย่างเงี้ยคือแบบป่าว่ามันเหมาะมากที่แบบทุกคนจะต้องมาลองที่นี่คือถึงงานจะหนัก จะหนักคืองานหนักจริงทุกคนจะต้องถึก นั่นแหละถึงงานจะหนักใช่เปล่าแต่ว่าแบบเหมือนมันแลกมาด้วยความที่แบบสวัสดิการดี ทุกคนในบริษัทแบบดีเพื่อนดีสังคมดีหมดเลยอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็แบบได้ทำงานจริงๆได้ประสบการณ์จริงๆอะไรอย่างเงี้ยอาจจะบอกว่าสวัสดิการที่ดีอะก็คือเราได้อะไรบ้างคือ intern ใช่เปล่า เราได้ โน้ตบุ๊กมาทำงานแบบตลอดเวลาที่เราฝึกงานอยู่เราก็แบบไปเอาโน้ตบุ๊กมาแล้วเราก็ยังได้ส่วนลดค่าอาหารแบบ ก็ตีเป็นเงินแบบเดือนละ 1,000 กว่าบาทอะทุกคนแบบ ให้เราสั่งแบบจากแอปใช่เปล่าเพราะว่าจริงๆแล้วถ้าสมมติว่าเราไป on-site ที่ออฟฟิศอะเราก็จะมีข้าวมื้อเช้ากับมื้อกลางวันให้กินแล้วตอนเย็นก็ยังมีเบียร์ด้วยซึ่งเป็นที่น่าเสียดายอีกแล้วนะคะ แล้วแบบนอกจากคูปองอะไรพวกเนี้ยเราก็ยังมีแบบเขาก็สอนแบบคอร์สเรียนแบบสิ่งในด้านที่แบบมัน relate กับงานเราเนาะ แล้วก็ยังไงอะได้เงินเดือนด้วยทุกคนแบบที่นี่ได้เงินเดือนก็แบบจะคิดเป็นแบบสำหรับวันที่เราทำงานเนาะถ้าสมมติวันที่ลาก็แบบอาจจะไม่ได้อะไรอย่างงี้ก็แบบได้เงินวันละ300ด้วยนะแล้วก็จริงๆอะสวัสดิการเขามีอีกเยอะแต่แบบเป่าก็จำไม่ได้นะแล้วแบบมันเป็น work from home ด้วยก็เลยอาจจะแบบไม่ได้อะไรเท่ากับทำที่บริษัทอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าถ้ามีโอกาสก็อยากให้ทุกคนแบบลองเผื่อแบบอนาคตอะ โอเคเผื่อแบบอนาคตอะทุกคนจะได้ไปทำงานที่บริษัทใช่เปล่าซึ่งเป่าคิดว่ามันต้องแบบมันต้องสนุกอะมันต้องดีกว่า work from home แบบ 100% ก็เลยแบบนั่นแหละวันนี้ก็เลยอยากมาแชร์ประสบการณ์ให้ทุกคนได้ฟังกันนะเพราะฉะนั้นแบบถ้ามีอะไรอะก็แบบคอมเมนต์มาถามได้เลยแบบยินดีที่จะตอบมากๆจริงๆนะคะ วันนี้ก็ ต้องลาไปก่อนนะคะทุกคนสวัสดีค่ะ